สนับสนุนโดยปิยเวชแบทเทิลดื่มทุกวันมั่นใจ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ขอเช็คเสียงกันหน่อยนะเพราะครั้งนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะครับว่าเสียงได้ยินกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะได้เริ่มพาแฟนๆ มาร่วมกิจกรรมของ Audi X DUCATI Clearance Sale ในครั้งนี้นะครับเพราะงานนี้นะเขาจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ งานจัดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยคุณภาพเต็มไปด้วยรถผู้บริหารรถทดลองขับป้ายแดงทั้งนั้นสภาพเนียบๆและเขาเพิ่งมีเมื่อเช้านะงานนี้นี่เที่ยงครึ่งดูโซแล้วขายแล้วขายแล้วขายไปแล้วกว่า 10 คันนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าราคาที่เขานำมาจำหน่ายในวันนี้เนี่ยไมซ์เตอร์ เทคนิคนำรถผู้บริหารรถทดลองขับราคาพิเศษมากๆ มันเร้าใจมากๆ รถที่ผมดูอยู่ยังถูกจองไปแล้วมาไม่ทันเหมือนกันครับ แต่นี่มาดูกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับ A5 เหลือแค่2 ล้าน 4ผ่อนเดือนละ 27,100 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 1.9% 60 เดือนโดนไปแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยอ่ะโดนไปแล้วผ่อนเดือนละ 27,000 อ่ะโคตรถูกเลย และดอกเบี้ยของงาน Audi Clearance Sale ในวันนี้นะครับ เป็นดอกเบี้ยรถป้ายแดงนะ ไม่ใช่เป็นดอกเบี้ยรถมือ 2 เพราะเขาจับมือกับ K-Leasing ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับท่านผู้ชมครับว่ารถที่นำมาโชว์เนี่ยเด่นๆมีอะไรบ้างด้านขวานี่ก็เป็น Q3 นะ นี่เป็น 35 TFSI นะครับ ตัวนี้ S Line ด้วยเหลือ2ล้าน4จาก 2799 ป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณนั้น ผ่อนเดือนละ 27,000 อ่ะ โอ้โห วิ่งไปแค่ 4,000 โลเองอ่ะ ดูสภาพดิ กิฟมาก น่าอิจฉานะ น่าใช้ Q3 นี่เป็นรถ SUV ขนาดกลางเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ สีส้มแบบนี้ถ้าใครชอบนะนี่เป็นรุ่น S Line นะครับ ถ้าใครชอบรถในกลุ่มนี้เนี่ยเหลือ2ล้าน32โอ้โห เร้าใจว่ะนี่ผ่อนแค่ 26,000 เองอ่ะ น่าสนใจมากๆ ดอกเบี้ยเขา 1.9% นานตั้ง 60 เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่มีนี่ด้วยอย่างที่บอกเขาเป็น X Ducati มี Ducati ด้วย เพราะตอนนี้ไมซ์เตอร์ เทคนิคนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะ ทั้ง Audi แล้วก็ Ducati ด้วย ในเมืองนอกเขาอยู่ในเครือเดียวกันอยู่แล้ว เมืองไทยก็มาอยู่ในเครือเดียวกันซะ นี่ Scrambler นะ จาก 440,000 เหลือ 380,000 อ่ะ ตัว Night Shift อ่ะ โอ้โห อะไรกันนี่ ดู warranty ปี 21 เพิ่งเริ่มสตาร์ท ผ่อนเริ่มต้น 6,400 เท่านั้นนะครับ 60 เดือน ตัวเนี้ยเหลือ 900,000 กว่า จาก1.2 ล้านไอ้ยะ มีอยู่ 2 คันใช่ไหม นี่ครับมี 2 คันครับ นี่ดูดูดูมาดูมาดู ผมก็ทิ้งพวก 2 ล้อไปเยอะแล้วนะครับ นี่เรามีตัวนี้อยู่ เราขับตัวนี้อยู่นะครับ นี่ Multistrada จาก1.279 ล้านเหลือ 900,000 ล้วนๆ วิ่งไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยตัวนี้
คันนี้ประมาณสัก7,000 โล
วิ่งไป 7,000 โลนะครับ เอ้ยโอเคนะ ผ่อนเริ่มต้น 15,000นะครับ 60 เดือน warranty เพิ่ง run ไปเมื่อปี 21 นะครับ เดือน 7 ปี 21ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ เฮ้ยโอเค เดี๋ยวเราไปดูไปดูไปดู มีอีกหลายคันมากๆ เมื่อกี้ผมเดินชมคร่าวๆ แล้วน้ำลายไหลมานี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน Q3 ตัวนี้นะ Clearance Sale เหลือ2ล้าน33เห็นไหม มาดูสภาพข้างในดีกว่า อันนี้วิ่งไปแค่ 13,000 โลเอง เดี๋ยวเชิญช่างภาพมาทางนี้เลยครับ อ้อมหลังผมมาเลย ไม่ทันแล้วเห็นไหมต้องมาอ้อมไหนนี่ก่อนมา ขอบคุณครับ นี่ มาดูสภาพนี่ครับ อันนี้วิ่งไปแค่ 13,000 โลกริปอ่ะ แล้วรถอยู่ในประกันด้วย นะครับ ยังเหลือประกันอีกตั้ง 4 ปี โอ้ ชอบอ่ะ ผมชอบงาน Clearance Sale ของ Audi เขานะ รถเขายังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเหมือนใหม่นะครับ ตัวนี้ A5 40 TFSI 2ล้าน5เองอ่ะ ตัวนี้ A5 Coupe แล้วมันเป็นสีใหม่นะครับ สี grey ตัวนี้ รถใหม่ไม่มีแล้วด้วยนะ สี grey นี้ แต่โดนไปแล้ว เนี่ยล็อตใหม่ก็ไม่มีสีนี้เข้ามาเป็น rare item ไปแล้วนะครับ ผ่อนเดือนละ 28,000อ่ะ ไวกันจริง ๆ เลยพวกนี้นี่นะครับ Q3 Q3 จะเยอะหน่อยนะครับ เป็นรถที่ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะในความเป็น Audi นะครับ ก็ผ่อนเดือนละประมาณ 26,000 27,000 ขึ้นอยู่กับสภาพของรถ เพราะไมล์ตัวนี้ก็วิ่งไปแค่ 12,000 กิโล ประกันเริ่มตั้งแต่ปี 21 นะครับ ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะ นี่ผมเล็งนี่ไว้ TT 45 ด้วย ตัวนี้ตัว 45 ด้วย TT Coupe นะครับ TFSI Quattro S Line 3ล้าน1ผ่อนเดือนละ 35,000 โอ้โห รถในกลุ่มนี้จะกลายเป็น rare item ไปแล้วนะครับ เพราะว่าทาง Audi เมืองนอกทาง Audi AG เนี่ยเขาจะเลิกผลิตอยู่แล้วนะครับ และนี่มันก็ วิ่งไปแค่ 8,000 โลเองอะตัวนี้เล็งๆอยู่นะครับ ชอบชอบ นะ แต่ว่าแก่แล้วอ่ะก็ไม่รู้จะอย่างไรนี่ก็ 3 ล้านนะครับ นี่เป็น A5 นะครับ Sportback นี่โอ้โห นี่ Q3 Q3 เยอะเลยเห็นไหม นะครับ อันนี้เนี่ยในความเป็นรถครอบครัวเนี่ยมาเยอะแยะไปหมดมี A5 ด้วยมี Q7 ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า สีนี้ดีกว่า นะ Q7 คันละ4ล้าน4ยังไปแล้วเลยนะครับ นี่เหลือ2ล้าน35สีฟ้านี้นะครับ วิ่งไปแค่ 13,000 โล วิ่งน้อยมากๆเนาะ ชอบนะ Q3 เขามีในสต็อกค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ รีบมาจับจองนะ มันลดไป 3-4 แสนบาท โคตรคุ้มประกันก็รันปี 21 เอง นะครับ นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้ นี่ A5 ตัวนี้อีกตัว แม่ A5 นี่ก็ได้ฝันผมเหมือนกันนะครับ3ล้าน3โห 37,000ผ่อนเดือนละนะ เฮ้ยวิ่งไปแค่ 13,000 โลเอง Q3 ตัวนี้เหลือ2ล้าน1นะครับ ผ่อน 23,900 บาทหรือ 24,000ไอ้ตัวนี้ก็น่าสนใจวิ่งไปแค่ 13,000 เหมือนกัน นะครับเจอนี่ TT นี่มี A5 A5 ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ2ล้าน4ขับโคตรหล่อ นะ ไม่เหมือนใครดีนะครับ แม่ราคาลงมาเยอะเหมือนกันราคาลงมาเยอะ3ล้าน1ตัว TT ตัวนั้นนะครับ TT Coupe ตัวนี้เครื่อง 45 นะ แม่ เล้าใจเล้าใจพวกนี้ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากเดินตากแดดร้อนๆแบบนี้นะ มามามา มันมีข้างในด้วย ข้างในก็เทพๆดู น่าโดนไหมเนี่ย A5 3ล้าน3อ่ะ ผ่อนเดือนละ 37,000ผมโคตรชอบเลยนะผมโคตรชอบในความเป็น A5 เลยนะครับ และลูกค้าที่มาที่นี่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องกลัวนะว่าคุณจะหิว ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะร้อน นี่บริการของเขามาเรามาดูกันดีกว่า มาซื้อรถแต่มากินนี่ดีกว่าเบอร์เกอร์แน่นะครับ ทาง Audi เขาก็มีเตรียมนะครับ อาหารเอาไว้ให้สำหรับลูกค้าอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นพวกฮอทดอกเบอร์เกอร์นะครับ ใครมาก็ลองมาเลือกสรรดู มีเมนูอยู่ที่ตรงเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมต้องลอง ผมต้องลอง มาแล้วเราไม่ปล่อยให้ท้องว่างนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในตึกนะ ภายในตึกมา แต่ตัวที่ผมมาจับจองไม่ทันตัวนี้ นี่ครับ มีคันเดียว และไปเร็วด้วย Q2 เหลือ 1.39 ล้าน อ่ะ ผ่อนเดือนละ 14,500 ตายแล้ว Q2 นะครับ มาไม่ทัน โอ้เมื่อเช้าไปทำวีซ่ามาไม่ทัน โอ้โดนไปเลยอ่ะเสียดายครับนี่แล้วไม่มีแล้วด้วยนะ ตัว Q2 นี่ไม่มีแล้วด้วยเนี่ยแต่ที่พระเอกของเขาอีกคันหนึ่ง ขับโคตรเทพ RS4 เหลืออยู่5 ล้าน 8นะครับผ่อน 65,000 ต่อเดือน โอ้ย ตระกูล RS เนี่ยไม่ต้องสืบอยู่แล้วครับว่าขับสนุกแน่แน่ เราขับไปแล้วด้วยเรารีวิวให้แฟนๆได้รับทราบกันอยู่แล้วด้วยนะครับว่าเขาขับดีแค่ไหนเขามีบุคลิก2บุคลิกในตัว แต่เหลือแค่5.8 ล้าน โอ้โห วิ่งไปเท่าไหร่เอง 2,000 โล โอ้ยอุตาปี 22 ด้วยประกันปีนี้ด้วยเพิ่งเริ่มเมื่อต้นปีโอ้โหตัวนี้และนี่ อันเนี้ยอีกหนึ่ง ดาวเด่นเขา TTS อ๋อเป็นไงเหลือ2.8 ล้านนะครับแต่วิ่งไปแล้ว 20,000 กิโลอันเนี้ยคันนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับเพราะวารันตีนั้นแต่ปี 18 แต่ดูภายในนะ ผู้บริหาร top ด้วยของ Audi ที่ใช้คันนี้นะครับ ดู2.8 ล้านกริปไหมอ่ะ โคตรสวยโคตรกริปดูดิ โอ้โห ชอบมากชอบมาก ดูฟิล์มเฟิร์มมาเต็มมาหมดแล้วนะโอ้ ดีอ่ะดูดีดูงามนะ โอ้โห สวย แล้ว2.8 ล้าน ประกันยังอยู่ผ่อนเดือนละ2วิ่งไป 20,000 กว่าโลนะครับอันนี้เนี่ยต้องมาคุยว่าผ่อนเดือนละเท่าไหร่ นะเพราะตัวนี้เป็นรถป้ายขาว นะครับ และนี่มาอีกแล้ว Monster นี่ครับ เหลือ 430,000 403,000 บาทจาก 450,000 นะหายไป 50,000 นะ ไอ้เราอะขับ Monster ตัวเก่านี่เขามาตัวใหม่แล้ว โอ้ยมันพอดีพอดีไงตัวผมเล็กเนี่ยผมเหมาะกับตัวนี้อยู่แล้วนะครับแต่ตัวใหญ่กว่านี้ไม่ไหว เนื้อหุ้มเหล็กกลัวนะ A5 1.49 ล้านเนี่ย โอ้โหดูดิไปไวหมดเลยอะถ้าไม่ถึง 1.5 ล้านเนี่ย หายแวบหายแวบนะครับท่านผู้ชมเหลือรถอยู่อีกจำนวนหนึ่งและราคาที่ดีมากๆยังไงก็รีบมานะแล้วเขาไม่ได้มีแค่รถนะเดี๋ยวเราไปดูเขามีอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ด้วยนะครับนี่เห็นไหมลูกค้าเพียบเลย นะครับรีบมานะครับเพราะรถมีจำนวนจำกัดอยู่แล้ว เข้ามาก็เนี่ยมาทานน้ำทานกาแฟทานขนมได้หมด นี่ครับ และที่บอกครับเขามีอ c เซสซอรี่มีเสื้อของ Ducati ด้วย นี่ อันนี้ เหลือตัว700กว่าบาทอ่ะ โคตรถูก จากอิตาลีนะเสื้อนี้จากอิตาลีนะเหลืออ๋อ700ตายแล้วแก่แล้วต้องถอดแว่นก่อน729 บาทจาก 1,970 บาท โดนผมแน่นะครับ หมวกนี่ก็ลดไป20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือประมาณ700กว่าบาทเหมือนกันจาก 1,100 อันนี้โดนผมแน่เสื้อพวกนี้นะครับ และนี่แจ็คเก็ตด้วยนะ แจ็คเก็ตนี่ลดสูงสุดถึง 60% เลยนะครับ ดูตัวกาดดูตัวอะไรนี่โอกาสดีๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบ Ducati ลูกค้าที่ขี่บิ๊กไบค์อยู่แล้วพวกเสื้อกาดพวกนี้มันควรจะต้องมีติดตัวอยู่แล้วนะครับและราคาแบบนี้อันนี้เหลือ10,000 กว่าบาทนะ อันนี้ก็เหลือ10,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ เท่ว่ะนะครับจับจองได้จับจองได้นะครับเพราะว่าถ้าวิ่งในสนามถ้าขับเพื่อความปลอดภัยของคุณคุณควรจะต้องมีพวกนี้อยู่แล้วไปดูชั้น2ชั้น2ยังมีอีกเยอะไป ชั้น2นะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปตามผมมาตามผมมานะผมบันไดเลื่อนจะขึ้นลิฟต์ซะแล้วลิฟต์ฝั่งนู้นนี่บันไดเลื่อน มานี่มานี่ขึ้นไปชั้น2ชั้น2ก็มีดีครับเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำมากสบายไม่ต้องไปเดินตากแดดตรงนั้นหรอกตรงนั้นเนี่ย Q3 เยอะแยะเลยแต่ตรงนี้ยังไม่มีป้ายโซนะ มีอะไร เจอกับนี่ก่อนเลย RS5 โอ้โห ผมบอกที่ผมเคยตอนลองขับเนี่ยผมบอกแฟนๆแล้วนะครับว่า มันคือรถที่ถ้าผมมีกำลังเนี่ยมันอยู่ในโรงรถผมแน่ๆเหลือ5,790,000อ่ะ579อ่ะตัวเนี้ย ผ่อนเดือนละ 65,000 โอ้โห คือใช่อ่ะคันนี้ผมขับแล้วมันใช่มากๆแต่ว่ามันก็แพงนะก็รถ performance ระดับนั้นสมรรถนะการขับระดับนั้นก็ต้องให้เขา5เหลือแค่579อ่ะ Q3 ตัวนี้เหลือ 2,350,000 บาท ผ่อนเดือนละ 26,500 บาทดูสภาพกริบๆนะครับประตูหน้า นี่ดูโอ้โหผมเปิดดูนะผมไม่อยากเปิดนะรถกลุ่มพวกนี้นะเปิดแล้วก็อยากได้ นะเนี่ยดู จอเห็นไหม คือรถพวกนี้เนี่ยเข้าศูนย์มาหมดแล้วนะครับไม่มีปัญหาแน่นอน และประกันมันก็ยังเหลืออีกตั้ง3ปีอย่างน้อยๆนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยประกันรถใหม่ของ Audi เนี่ยเขา5ปีอยู่แล้วนะครับสบายๆซื้อไปไม่ต้องมานั่งกังวลว่าคุณจะต้องมาซ่อมนู่นซ่อมนี่ไม่มีอยู่แล้ว ตัวนี้เป็น35 TFSI นะครับ ดูสีเขียวนี้โอ้ยเดินไปใจละลาย นี่579เหมือนกัน RS5 นี่แหละตัวที่เราไปลองกันสีเขียวนี้นะครับผ่อนเดือนละ 65,000 โอ้โห เป็นการพาชมที่สะเทือนใจมากเพราะอยากได้ซะทุกคัน นะครับ นี่แต่นี่โดนไปแล้ว Audi TT นะครับตัวนี้เหลือ5ล้านนี่ RS ตัวนี้ RS สัญลักษณ์ RS ชัดเจน แต่มันดิบไปตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบส่วนตัวนะผมว่ามันดิบไป ผมว่าตัวธรรมดาธรรมดาดีกว่าแต่ก็สำหรับแฟนๆที่ชอบนะครับ 57,000 ผ่อนเดือนละ 57,000 ราคาอยู่ที่ 5,050,000 บาท นี่3ล้าน เค45ผ่อนเดือนละ 33,000อ๋อ ตัวนี้ Quattro นะครับเป็น Quattro อยู่แล้ว TFSI quattro อยู่แล้วแล้วก็ เหลือสีน้ำเงินนี้นะสีเหลืองโดนไปแล้วนะครับ น้ำเงินนี่ดู3 ล้าน 1อ่ะ แต่ผมชอบสีขาวนั้นมากกว่านะครับกำลังคิดอยู่ว่า จะต้องจับจ้องในกลุ่มพวกนั้นหรือเปล่าแต่นี่297นะหายไปแค่ 30,000 ขายแล้ววิ่งไป 14,000 กิโลนะครับผ่อนเดือนละ 33,000 ตัวนี้ สุดๆนะครับป้า โอ้ยเห็นแล้วก็ น้ำลายไหล นะครับนี่ก็ขายไปแล้วนะ2.8 ล้านนะครับตัวนั้น A6 หายากมากๆเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน มีตัวที่ผมชอบมากๆอยู่ชั้น3นี้ แฟนๆมาดูนะครับเพราะว่า ระหว่างที่เราถ่ายทำตั้งแต่เที่ยงที่ผมมาเนี่ยลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆขึ้นมาป้ายที่ชัดๆโซ โซโซขายไปแล้วแต่ที่ผมชอบนี่ A4 R1 แต่ราคามันไม่ลงมาเท่าไหร่เด้3 ล้านอ่ะ นี่ 45 TFSI ด้วยนะ Quattro ด้วยนะ ผ่อนเดือนละ 34,000 โอ้เนี่ยผมชอบมาก body รถที่เป็น Avant เนี่ยผมโคตรชอบนิสัยส่วนตัวผมชอบรถในกลุ่มนี้อยู่แล้วดูแล้วมันเป็น rare item มันไม่มีโอ้เอามาปล่อยแล้วอ่ะ ดูข้างหลังดิโอ้โหมีม่านด้วยนะ มีม่านด้วย นี่ เบาะเป็น diamond cut แอร์โอ้โหแอร์3ตอนด้วย โอ้โหตัวนี้ love love พ่อบ้านสายซิ่งตัวจริงอ่ะเนี่ยพ่อบ้านสายซิ่งของแท้ นะครับแต่แม่บ้านจะไม่ชอบรถในกลุ่มนี้แม่บ้านจะดีดไป A5 มากกว่าดูสวยจริงๆ โคตรชอบนะแต่กลุ่มที่ขายดีๆนะครับท่านผู้ชมครับก็คือ A5 A5 ตัวนี้ 40 TFSI เป็นคูเป้190 ม้านะครับดู ค่าตัวอยู่ที่248นะครับเพราะว่าตอนเปิดมาก็2.6 ล้าน 2.7 ล้านนะตอนนี้เหลือ248แต่ ไปอีกแล้วอ่ะส่งอีกแล้วอ่ะตัวคูเป้อ่ะ นะครับ คือมันเท่อ่ะนะแล้วพอคูเป้เนี่ย2.6 ล้านพอมาเจอ A5 ที่เป็นคูเป้เหมือนกันแต่เครื่อง 45 TFSI เครื่องใหญ่ มาเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะราคาไป3 ล้าน 3 4ไอ้3 ล้าน 3 9 3 ล้าน 4นะ ผ่อนเดือนละ 38,000โอ้ตัวนี้มันก็แรงเกินไปขับหล่อๆยังไงก็ตัวนี้ไม่ต้องแรงมากเอาแค่นี้พอ นะครับโอ้โห ตัวนี้ก็ราคาเขาก็ลงมาเยอะนะถ้าเทียบกับป้ายแดงนี่เขาก็ป้ายแดงก็หายไป 3-4 แสนนะครับแต่สภาพไหนๆวิ่งไปกี่โล โอ้วิ่งไป 12,000 โลอ่ะโอ้ประกันปี 21 ด้วยอ่ะ อะไรครับเนี่ยไม่ทันกับเขาสักคัน นะครับเจอ Q3 นี่ทิว2.1 ล้านก็ไม่ทันเขาอีกนะ เนี่ย ผ่อนเดือนละ 24,000 โอ้ นะครับ ดูนี่เหลือตัว2.8 ล้าน เหลือ e-tron ไปดู e-tron ดีกว่าไฟฟ้า นะครับ เนี่ย หายไป 500,000 กว่านะเพราะมันมี5 ล้านตอนนี้เหลือ4.5 ล้านโหแต่ผ่อนหนักนะผ่อนเดือนละ 51,000นะครับแต่ว่าไม่วิ่งไปแค่ 17,000 โลนะเป็นรถไฟฟ้าที่ขับโคตรดีครับท่านผู้ชมขับดีมากๆเราขับมาแล้วเราลองมาแล้วเราบอกได้เลยว่าขับโคตรดี ตัวนี้ ไม่ต้องไปเจอกับปอร์เช่หรอกแพลตฟอร์มเดียวกับปอร์ชเลยนะครับ ยังไงปอร์เช่ก็คือ Audi อยู่แล้วเมืองนอกใช้อะไหล่ร่วมกันในบางตัวด้วยซ้ำนะครับดู e-tron ตัวนี้ โอ้4.5 ล้านถ้าใครอยากได้รถไฟฟ้าเทพๆอัตราเร่ง0ถึง100วิบเดียวกระพริบตาเดียวมาได้เลยกับ e-tron ตัวนี้นะครับเขาดีมากๆและนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับงาน Audi X Ducati Clearance Sale จนถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะ รถเหลือไม่มากแล้วครับท่านผู้ชมครับที่มีราคาดีๆแบบนี้ที่ได้ออปชั่นในเรื่องของ Finance แบบนี้ดอกเบี้ย 1.9% เท่านั้นดอกเบี้ยเหมือนรถใหม่โห ผมซื้อไม่ทันบอกเลยเดี๋ยวต้องไปตะกุยตะกุยกับเขาแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกับทาง Audi ก่อนว่ามีอะไรเหลือให้ผมบ้างโอ้โหเร็วมากหมดเร็วมากใครที่เป็นแฟน Audi และอยากได้รถที่คุ้มค่าในราคาที่คุณสนใจในราคาที่ เหมาะกับคุณและเหมาะกับรถคันนี้นะครับมาได้ครับที่ Audi สำนักงานใหญ่นะครับตรงเลียบทางด่วนรามอินทรานี่นะครับท่านผู้ชมครับเห็นตึกใหญ่ๆแบบนี้เดินขึ้นมาเลยทั้ง3ชั้นมีรถให้คุณเลือกตามที่คุณต้องการ Q3 ก็น่าสนใจเดี๋ยวผมไปดูกันนะเหลือ Q3 ที่ราคาเหมาะกับผมหรือเปล่าตอนนี้โอ้โหเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับและไลฟ์นี้จะไปลงอยู่ใน YouTube Channel ของ autolifethailand.tv ด้วยนะครับติดตามได้ทั้ง2ช่องทางทั้งที่ Facebook นี่แล้วก็ YouTube ด้วยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ